너의 집 앞으로 가고 있어. 빨리 전화 받아. 내가 아파서 죽을 것 같거든. 너 못 보면 내가 진짜 죽을 것 같아. 전화 좀 받아줘 일 분만 내 말 좀 들어 줘봐 잠 깐만.
มันคือเป็นหูบ่ชัดวะ
죽을 것 같아서 나 숨도 못 쉬어. 나 좀 살자 제발 한 번만. 너의 집 앞에서 내 시간째 지저치는 내 맘 넌 모르지. 웃고 있니 행복하니 모든 추억과 날 버린 채 앞으로 숨이 막히는 침묵 어느새 내 눈물을 가려버린 핏물 머리에서 발끝까 지 소름이 끼 칠 듯 내 피가 솟 구치 는 기분
โอ้เห็นแล้วโอ้โอ้ เก็บปากเสียดาย
것처럼 하루 종일 온통 고통스러운
ส่วนแม่อยู่ดิ
바라보는 너.
พี่น้องสิอัดคลิปลง YouTube เนี่ยนี่กระซิบข้างหูโหลดเด้อใส่แม่มาเบิ่งดิเอ้าไม่ใช่โซรูปนี้อ้าวปาดโทษ
มาดิน้องเออเก๋ง โง่เลยเธอก็เหลือเธอ เดี๋ยวต้องหาที่ฟังนี่แล้วเราเปิดไฟแล้วมันจะเว้นไปพอดี ขอฝากเว้น ฝากตัวด้วยเด้อโอ้โห เออมาเก็บเล็ก เบียดแม่ง เบียดแม่งนี่โอ้โหชนเสา ชนเสาพังครับชนเสาพังครับขอเงินไปทำ ทำบริการทำทำ ทำปืนนะครับ จะไปทำอะไร เอาพี่ไม่หรอกด้วยจะไปห้างสรรพสินค้าไปทำไม ปีก็เสิร์ฟใครไม่รู้ครับ พี่ไม่รอแล้วเนาะ โอ้เราบอกพี่ฟาวก็แต่เขาว่าฟาวบ่ ไม่รู้อะครับพี่เงี้ย เนี่ยรู้จักคำว่าเรซิ่ง วิวทีรันขึ้นสวรรค์ครับลอยทีลอยทีครับ พี่รอด้วยจะไปจะไปไหนอะครับ จะไปใส่ ไปที่จังหวัดตราดทำอะไร ไปหาเมีย อืม โอ้ โคจะโคตรสูเลยมานี่น้องนี่ นี่เปิดลิฟต์หน่อยไงแล้วก็ขึ้นไปดิ ลอยฟ้า จะไปฟ้าไปดี ไปก็ขึ้นมันโบกน้ำก็จะจะไปถือ โอ้ไม่จะสั่งตามก็ได้ดอก เฮ้ย จวดแป๊บ มีเรมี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  เรสเปรียบหน่อย อยากจะใช้เร่งความเร็วนะน้องไปไปโลด ไปโลดเลยไปโลดเลยไปโลดเลย โอ้โห รอพี่ด้วยจะไปไหน ไปหาหมอมั้ง ไม่ไม่ไม่ซื้อกับเขาเมีย เขาไม่ซื้อหรอกให้เมีย ซื้อให้หมาเข้าบ้านมันแดก ซื้ออะไรให้แดก ซื้อไก่มันให้แดก ผมไม่รู้อ่ะพี่ผมซิ่งอย่างเดียวโอ้โห ซิ่งอย่างเดียวแต่ได้ใจแต่ซิ่งอย่างเดียวก็ขอเมียกันแล้วกัน What the fuck อะไรกันเนี่ย ไม่เอาก็ที่ดีเลย โอ้ ฮัลโหล